สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ กับวิชาภาษาไทยของชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และเรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือเรื่องทบทวนคำที่ประวิสรรชนีย์ และคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ เด็กๆพร้อมเรียนแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เรามาดูความหมายของคำที่ประวิสรรชนีย์กันก่อนนะคะ คำที่ประวิสรรชนีย์ คือคำที่นำพยัญชนะมาประสมสระอะ และคงรูปสระอะไว้หลังพยัญชนะ เวลาอ่านออกเสียงจะอ่านออกเสียงอะเต็มเสียง เช่น มะระ กระทิ ตะปู กระดูก กะรอก เป็นต้น เรามาดูตัวอย่างคำที่ประวิสรรชนีย์ที่พยางค์หน้ากันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เด็กๆอย่าลืมช่วยกันถ่ายภาพถ่ายคำและช่วยกันสะกดคำนะคะ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ภาพนี้คือคำว่า กระทง เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ กรอะกะ ทอโองอทง กระทงนะคะคำว่าธงเป็นสระโอรสรูปนะคะ ต่อมาค่ะ ภาพที่สองภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ภาพนี้คือคำว่า กระเป๋า ถูกต้องค่ะ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ กรอะกะ ปอเอาเปา ไม้จัตวาเป๋า ตัวอย่างต่อมานะคะ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ดูเด็กผู้หญิงกินสิคะ ภาพนี้คือคำว่า ตะกระ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ ตออะตะ กรออะกะ เรามาดูภาพที่สองกันค่ะ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย สองคนนี้กำลังทำอะไรอยู่นะ ภาพนี้คือ ทะเลาะ เรามาสะกดพร้อมกันค่ะ ทออะทะ ลออเลาะ ทะเลาะเป็นสิ่งไม่ดีนะคะ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างคำที่ประวิสรรชนีย์ที่พยางค์หลังกันค่ะ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ภาพนี้คือคำว่า หิมะ เรามาสะกดพร้อมกันค่ะ หออิหิ มออะมะ ภาพที่สองค่ะ ภาพนี้คือคำว่าอะไรคะ เป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น ภาพนี้คือ ซากุระ ถูกต้องค่ะ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ ซออาซา กออุกุ รออะระ ตัวอย่างต่อมาค่ะเด็กๆ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ภาพนี้คือ ชนะ ถูกต้องค่ะ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ ชออะชะ นออะนะ และภาพที่สองค่ะเด็กๆ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ดูมือเด็กผู้หญิงสิคะ ชี้ไปตรงไหน ชี้ไปตรง ศีรษะ เก่งมากๆเลยค่ะ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ สออีสี สออะสะ คำว่าศีรษะนะคะ คำว่าสีเนี่ยเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ เพราะฉะนั้นเวลาเราสะกดต้องสะกดเป็นสออีสีนะคะ เด็กๆ ต่อมานะคะ เป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ คือคำที่ไม่มีสระอะ แต่อ่านออกเสียงอะกึ่งเสียง เช่น ขนุน ขยัน ฉลาด เมล็ด เป็นต้นค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์กันนะคะ เด็กๆช่วยกันทายภาพ ทายคำและช่วยกันสะกดคำนะคะ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ภาพนี้คือ ขนม ถูกต้องค่ะเด็กๆ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ ขออะขะ หอนอโอมอหนม ต่อมาค่ะ ภาพที่สองคือคำว่าอะไรเอ่ย ภาพนี้คือคำว่า ถนน เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ ถออะถะ หอนอโอนอหนน คำว่าขนมและคำว่าถนนนะคะ เราจะใช้สระโอลดรูปนะคะ ตัวอย่างต่อมานะคะเด็กๆ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ภาพนี้คือคำว่า จรวด เรามาสะกดพร้อมกันค่ะ จออะจะ หอรออัวดอรวด ต่อมาค่ะเด็กๆ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย เป็นสัตว์น้ำชนิดหนึ่ง คือ ฉลาม ถูกต้องค่ะ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ ฉออะฉะ หอลออามอหลาม ยังมีต่ออีกนะคะ ตัวอย่างต่อมา ภาพนี้ล่ะคะ เป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง คือ ขนุน ถูกต้องค่ะ ภาพนี้คือขนุนนะคะ ไม่ใช่ทุเรียน เรามาสะกดพร้อมกันค่ะ ขออะขะ หอนออุนอหนุน ต่อมาค่ะ ภาพสุดท้าย ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย เด็กๆดูนิ้วที่เด็กผู้หญิงชี้ไปนะคะ เขาชี้ไปตรงไหน ชี้ไปที่ จมูก ถูกต้องค่ะ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ จออะจะ หอมออูกอหมูก วันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกให้นักเรียนทำด้วยนะคะว่าความรู้ที่เราเรียนกันมาเมื่อกี้เด็กๆพอจะจำได้ใช่ไหมเอ่ยคุณครูจะมีคำขึ้นมาให้แล้วให้นักเรียนลองทายดูซิว่าเป็นคำที่ประวิสัญชนีหรือคำที่ไม่ประวิสัญชนีเด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ เรามาเริ่มทำคำที่หนึ่งกันเลยค่ะคำนี้คือคำว่าสะดวก เป็นคำที่ประวิสัญชนีหรือว่าไม่ประวิสัญชนีคะ คำว่าสะดวกเป็นคำที่ประวิสัญชนีที่พยางค์หน้าถูกต้องค่ะ ต่อมาข้อที่สอง สบายเป็นคำที่ประวิสัญชนีหรือไม่ประวิสัญชนีคะ เป็นคำที่ไม่ประวิสัญชนีถูกต้องค่ะ ต่อมาคำที่สามค่ะคำว่าธรรมะ เป็นคำที่ประวิสัญชนีหรือไม่ประวิสัญชนีคะ เป็นคำที่ประวิสัญชนีที่พยางค์หลัง ถูกต้องค่ะ ต่อมาคำที่สี่คำนี้ล่ะคะคะน้าเป็นคำที่ประวิสัญชนีหรือไม่ประวิสัญชนีคะ เป็นคำที่ประวิสัญชนีที่พยางค์หน้าถูกต้องค่ะและคำสุดท้ายคำว่าสมองเป็นคำที่ประวิสัญชนีหรือไม่ประวิสัญชนีคะ เป็นคำที่ไม่ประวิสัญชนีถูกต้องค่ะเด็กๆเก่งมากๆเลยทั้ง5ข้อนี้เด็กๆตอบถูกทุกคนใช่ไหมคะ แบบฝึกของเราก็ยังไม่หมดนะคะคุณครูยังมีต่ออีกให้นักเรียนระบายสีคำที่ประวิสัญชนีเป็นสีเหลืองและระบายสีคำที่ไม่ประวิสัญชนีเป็นสีส้ม เรามาดูคำแรกกันเลยค่ะคำว่าชลา เราจะระบายสีเหลืองหรือสีส้มดีนะ ชลา เป็นคำ ไม่ประวิสัญชนีถูกต้องค่ะต้องระบายสีส้มนะคะ ต่อมากระโปรง เราต้องระบายสีอะไรนะสีเหลืองหรือสีส้ม เราต้องระบาย สีเหลืองถูกต้องค่ะเพราะว่าเป็นคำที่ประวิสัญชนีที่พยางค์หน้า ต่อมาค่ะเด็กๆโทรทัศน์ เราต้องระบายสีเหลืองหรือสีส้มดีนะ เราต้อง ระบายสีส้มถูกต้องค่ะเพราะว่าเป็นคำที่ไม่ประวิสัญชนี ต่อมาค่ะตะกร้อ เราต้องระบายสีเหลืองหรือสีส้มดีนะติ๊กตอกติ๊กตอก เราต้องระบายสี เหลืองถูกต้องค่ะเพราะคำว่าตะกร้อเป็นคำที่ประวิสัญชนีที่พยางค์หน้า ต่อมาจรวด ต้องระบายสีเหลืองหรือสีส้มดีนะ ระบายสี ส้มถูกต้องค่ะ เพราะว่าเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ ต่อมาค่ะ ประมง ระบายสีเหลืองหรือสีส้มดีนะ ระบายสี เหลืองถูกต้องค่ะ เพราะคำว่าประมงเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์ที่พยางค์หน้านะคะ ต่อมาองุ่น ระบายสีเหลืองหรือสีส้มดีคะเด็กๆ ระบายสี ส้มถูกต้องค่ะ เพราะคำว่าองุ่นเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ ต่อมา ทะเล ระบายสีเหลืองหรือสีส้มดีคะ ระบายสี เหลืองถูกต้องค่ะ เพราะคำว่าทะเลเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์ที่พยางค์หน้านะคะ ต่อมาสตอ ระบายสีเหลืองหรือสีส้มดีคะเด็กๆ ระบายสี เหลืองถูกต้องค่ะ เพราะคำว่าสตอเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์ที่พยางค์หน้า และวิทยุค่ะ ระบายสีเหลืองหรือสีส้มดีคะ ระบายสี ส้มถูกต้องค่ะ เพราะว่าเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ ต่อมาค่ะ ระเบิด ระบายสีเหลืองหรือสีส้มดีคะ ระบายสี เหลืองถูกต้องค่ะ เพราะคำว่าระเบิดเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์ที่พยางค์หน้า ต่อมาค่ะเด็กๆ อร่อย ระบายสีเหลืองหรือสีส้มดีคะ ระบายสี ส้มถูกต้องค่ะ เพราะว่าเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ ต่อมาค่ะเด็กๆคำว่าตุ๊กตา ระบายสีเหลืองหรือสีส้มดีคะ ระบายสี ส้มถูกต้องค่ะ เพราะว่าไม่ใช่คำที่ประวิสรรชนีย์ ต่อมาตะเกียง ระบายสีเหลืองหรือสีส้มดีคะเด็กๆ ระบายสีเหลืองถูกต้องค่ะ เพราะคำว่าตะเกียงเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์ที่พยางค์หน้า ต่อมา ธนูค่ะ ระบายสีเหลืองหรือสีส้มดีคะ ระบายสี ส้มถูกต้องค่ะ เพราะว่าเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ และคำสุดท้ายคำว่ามะลิ ระบายสีเหลืองหรือสีส้มดีคะ ระบายสี เหลืองถูกต้องค่ะ เพราะคำว่ามะลิเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์ที่พยางค์หน้า คำทั้งหมดนี้เด็กๆตอบถูกทุกคนใช่ไหมเอ่ย เก่งมากๆเลย วันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ เด็กๆอย่าลืมทบทวนความรู้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ